โรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้ง บริหารงานโดย นายรุ่งธรรม บุญสุระ รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้ง มีข้าราชการครูจำนวน ห้า คน บุคลากรทางการศึกษา ห้า คน และนักเรียนจำนวน หกสิบหก คน นายรุ่งธรรม บุญสุระ หัวหน้ากลุ่มงานบุคคล นางกัญญา บุญสุระ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางนิภา แปลงล้วน หัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ และนางสาวนิตยา สิ่งของ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ คณะครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้
กิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ภาษาถิ่นแล้วก็ภาษาไทย ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาษานะมีกี่ภาคอ่ามีภาคเหนืออ่าภาคใต้ ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานอ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะ อย่างเช่นเราจะครูจะมีลูกเต๋าอ่าครูจะมีลูกเต๋าในสูตรกิจกรรมนี้นะคะอ่าในลูกเต๋านี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่เก้าลูก แต่ละลูกจะมีทั้งหมดอยู่กี่มุมคะ กี่มุม
หก
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมุมนะคะ อ่าในกิจกรรมนี้เขาระบุมาว่าให้พวกเราเขียนชื่อภาษาที่เกี่ยวกับสัตว์ลงไป อ่า อย่างเช่นครูโยนลูกเต๋าไปปุ๊บ อ่า ได้อะไรคะ อ่า ได้แมว อ่า แมว ภาษาเหนือเรียกว่าอะไรคะ อ่า แมว ภาคกลาง เรียกว่า แมว ภาคอีสาน แมว สุดท้ายภาคใต้คือ แมว อ่า สมมุติว่าในนี้ครูโยนได้อ่าลูกฟักทอง อ่า ฟักทอง ภาษาเหนือเรียกว่าบะฟักแก้ว อ่า พูดตามนะคะบะฟักแก้ว
บะแก
อ่าภาคอีสานเรียกว่า
้ ว
บักอึ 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 พูดสิคะ
บัก
บักอึ อ่า ต่อไป ภาคกลางเรีย ว่าฟักอะไรคะฟักทองและภาคใต้เรียกว่า น้ำเต้า น้ำเต้าเข้าใจไหมคะอ่าเดี๋ยวลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ
เช่นคำว่าอาการนามก็คือคำนามที่มีอะไรนำหน้านะ การหรือว่าอะไรนำหน้า
ไอรินทำอะไร
ตะกร้าค่ะกูกูก็ไม่เอาจริงๆหรอคะตะกร้าใส่หมวกค่ะ
ค่ะ อืมแตงโมทำอะไรคะ อะไรนะ ไอมิ้นล่ะ รถแบมแบมล่ะ กำลังจะทำแก้วน้ำ แล้วน้องดีมล่ะคะ โอเคเอาลงมือเลย อะไรคะ
อ๋อต้นคริสต์มาสค่ะ
Oh, very good. Good idea.
ภาษาถิ่นภาษาไทย คำแรก ผีเสื้อ ภาษาถิ่นเหนือ กะบี้ ภาษาถิ่นอีสาน กะบี้ ภาษาถิ่นกลาง ผีเสื้อ ภาษาถิ่นใต้ แมงบี้ คำที่สอง ปลา ภาษาถิ่นเหนือ ปลา ภาษาถิ่นอีสาน ปลา ภาษาถิ่นกลาง ปลา ภาษาถิ่นใต้ ปลา คำที่สาม เต่า ภาษาเหนือ เต่า ภาษาถิ่นอีสาน เต้า ภาษาถิ่นกลาง เต่า ภาษาถิ่นใต้ เตา
บทเรียนที่หนึ่ง
บทเรียนที่หนึ่ง
Quantify
Quantify
หมายถึงปริมาณ
หมายถึงปริมาณ
ให้เรียนอ่านลองดูหนึ่งสองสาม
ลองดูปริมาณสิ่งต่างๆตามภาพด้านล่างสิจ๊ะ เห็นไหมว่าของแต่ละอย่างมีปริมาณไม่เท่ากัน บางอย่างมีมาก บางอย่างมีน้อย หรือไม่มีอะไรเลย ลองดูภาพด้านล่างแล้วสังเกตปริมาณสิ่งของแต่ละชิ้นดูสิจ๊ะ
อ่าดู Few candy
There are a few candy
in the bowl.
In the bowl.
ในชามมีลูกอมอยู่สองถึงสามลูกนะคะ few เจ็ดสีขาวตัวนี้หมายถึงน้อยนะคะ ต่อไป next
Next.
Picture four.
Picture four.
There are on fish
There are on fish
in the fishing.
In the fishing.
อ่าคำว่า on on ตัวนี้คือหมายถึงเลขที่นะคะเลขเลขที่นะคะในภาพนี้เดี๋ยวครูจะให้เรียนวาดภาพคัดลายมือแล้วก็ฝึกอ่านนะคะเอาสมุดขึ้นมาลงมือปฏิ หนูขอขอบคุณที่มาเยี่ยมพวกเรา ขอบคุณค่ะ